สวัสดีครับ วันนี้ผมเอาฝากระโปรงคาร์บอนนะครับของงาน Garage Beary นะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เรามาดูรอบๆกันเลยนะครับว่าฝาของ Garage Beary เป็นยังไง ฝาคาร์บอนอันนี้นะครับเป็นงานตรงรุ่นนะครับของตัว Honda Civic ตัว FD Dog นะครับ อันนี้เป็นฝาของผมเองนะครับ ตรงนี้เป็นรอยจากการล้างรถนะครับ ฝีมือผมนี่แหละ <laughs> นะครับ ดูจากฝาเนี่ยค่อนข้างเงาเลยนะครับ ผมค่อนข้างชอบนะครับ และดูลายนะครับ จะสังเกตได้ว่าลายของตัวฝาคาร์บอนเนี่ยค่อนข้างจะตรงสวยนะครับ ดูความขึ้นเงานะครับ และอีกอย่างที่ชอบเลยนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวสติกเกอร์ครับ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ มีรูปหมีนะครับของ Garage Beary นะครับ ดูซูมใกล้ๆนะครับ ดูความเงาของลายนะครับ ลายตรงแล้วก็ค่อนข้างจะเงาเลยทีเดียวนะครับ เหมือนกับเราเอากระจกมาตั้งเลยนะฮะ ค่อนข้างเงาครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของด้านในฝากระโปรงบ้างนะครับ ว่ากระดูกงูด้านในเป็นยังไงนะครับ จริงๆตัวนี้นะครับ กระดูกงูค่อนข้างจะชัดและค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ดูความเนียนของฝาด้านในนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ผมค่อนข้างชอบเลยนะ งานเขาค่อนข้างสวยครับ แล้วก็จะเห็นสครับเพจนะครับ ที่เป็นรูป Garage Beary นะครับ เป็นรูปหมีนะครับ เป็นเหมือนชิ้นเหล็กนะฮะ อันนี้เป็นรอยที่ผมใส่กับตัวรถนะครับ ขันใส่น็อตนะฮะ งานค่อนข้างเนียนนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะครับ คลิปแบบนี้นะครับ รบกวนนะครับ กดติดตามไว้ที่ช่องผมด้วยนะครับ และกดไลค์ กดแชร์ หรือกดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ